มีแมวด้วยแมวเข้ามาด้วย ฮะตัวไหน
มีกะเพรานะครับทุกคนเนี่ย35 บาทโอ้โห
ผัดไทยมันเหลือไอ้พวกไอ้นี่เหลือก็เลยผัดเอา
แล้วก็ครับไข่คนก็มีนะทุกคนนะ นี่
มาแล้วใช่ไหมลูกชาย
แล้วก็มีไอศกรีมก็ละ10 บาทนะครับเนี่ยมีเครื่องของเลือกเครื่องได้ไม่อั้นเลยนะฮะทุกคนเนี่ยโอ้โห
ขี้เกียจเก็บก็เลยผัด กินไหมล่ะ
นี่ฮะ ไอศกรีมตอนนี้ร้านจะปิดร้านก็ยังไม่ปิดนะ แต่ก็เริ่มจะปิดแล้วแหละ นี่เค้กก็มีเค้กฝอยทองเนาะนี่ กาแฟก็มีกาแฟนี่เปิดแต่เช้าเหรอครับ
ค่ะเปิด6 โมงเช้าค่ะ
6 โมงเช้าเลยเหรอ
ค่ะ
อ๋อ เริ่มถ่ายนี่ฮะ
น่ารักมีรอยรีวิวให้ด้วย
ปุ๊กกระปายนะ แล้วก็มีชาไทยแล้วก็เป็นบลูเบอร์รี่นะครับทุกคน ที่จริงอ่ะขายนี้ก็มีกะทินะเนี่ยแต่ว่าหมดแล้วชาเขียวก็หมดแล้วเนี่ยก็เหลือแค่นี้แล้วนะ เนี่ย Pookkapai ของแท้ต้องมีแมวอยู่ในร้านนะฮะ การันตีได้เลยนะครับผมนะ โลโก้แมวก็ต้องมีแมวอยู่ในร้านของแท้